สวัสดีเพื่อนๆชาวเซลไนฮะกลับมาพบกับผมคิโมจังนะฮะวันนี้ก็เป็น เรื่องของ guild war นะฮะก็เป็นแมตช์สุดท้ายเพราะว่ามีการประกาศจากหน้าเว็บแล้วว่าในการอัปเดตเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะ จะขึ้น season จริง season 2นะฮะดังนั้น pre-season นัดนี้จะเป็นนัดสุดท้ายนัดที่6นะฮะ ก็ทำให้เต็มที่แล้วกันนะครับเหมือนมีการซ้อมไปก่อนนะฮะ โดยตอนนี้เนี่ย เรานำอยู่ 75-34 นะฮะนำคิวรูบี้นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะชนะสัก2แมตช์ไหมนะฮะก็ mission ส่วนตัวต้องเก็บให้ได้สัก4เหรียญขึ้นไปนะ 3-4 เหรียญขึ้นไปนะ โดยคิวผมจะเหลือนอกจากผมจะเหลืออีก3ทีนะฮะเหลือคุณแบงค์คุณเตอร์แล้วก็คุณน้องไอหญิงนะฮะ บ้านที่เป็น target ของเรานะครับตอนนี้ก็จะมีเบอร์15นะฮะ15 15 1เบอร์นะครับ เบอร์6นะเบอร์6เบอร์6ครับแล้วก็เบอร์7นะฮะ เบอร์7เนี่ยผมว่ามันดูง่าย ง่ายสำหรับผมนะฮะเก็บไว้ให้คนอื่นตีนะฮะ ก็อาจจะการเป็นการลุยเบอร์6นะฮะ เบอร์6แล้วก็เบอร์15นะฮะ นอกนั้นให้คนอื่นไล่เก็บนะฮะ ก็เช็ค skill เรียบร้อยนะครับ นะฮะเบอร์7เว้นไว้นะฮะ คือทีมมันดูไม่มีอะไรนะแต่ว่ามันมีเพิ่ม cooldown 2ตัวนะฮะ เดี๋ยวผมลองเบอร์6ก่อนแล้วกันนะครับมีรูดี้ฮะไม่รู้จะงัดลงหรือเปล่านะฮะ โอเคครับลุยครับ ผมก็ปรับทีมมาใหม่นะใช้เป็น 3-2 นะฮะ เอาไอรีนออกนะฮะเอาหมิงออกครับ ชื่อเขาบอกว่าเด็ดหน่อยเดี๋ยวผมเด็ดให้ ฟันฟรีไปก่อนครับ อาจจะไม่ค่อยแรงมากเพราะเดียวผมเพิ่ง 3-2 นะโอ้ออก skill เดียว นะฮะ ไอรีนนี่ฮะฟื้นด้วย นั่นแหละ กลางโล่ฮะตาม step ฮะเข้าทางครับได้ออกต่อฮะ โอเคฮะอย่ามาออก skill ใส่ฉัน นั่นไง ยาวๆ ขอ skill หมู่อีกสักทีสองที อาจจะได้3เลยทีเดียวนะ ขอ skill หมู่ น่าจะได้ออกอีก skill หนึ่งแล้วเขาจะได้ออกบ้างแล้วนะ ด่วนเลยครับถ้าอยากได้3เหรียญต้องด่วนครับมันไม่อาจจะมีคนตายฮะ โอเคฮะยังอยู่ครับยังอยู่ครับ เอาไปหลบข้างหลังยังตามมายิงไอ้คนใจร้าย นี่จะโดนแบ็กโรดเคาน์เตอร์มาจะเลื่อนเหลือ1นะฮะ โอเคฮะแบ็กโรดครั้งหมดพอดีได้3นะฮะ เดี๋ยวโอเคฮะลุยบ้านต่อไปอย่างสบายใจฮะ น่าจะเป็น15นะฮะ คือเบอร์7เนี่ยโอกาสมันได้3เยอะแต่ว่าคิดว่าเก็บไว้ให้ ที่ ทีมที่ไม่แข็งเท่าเราตีดีกว่านะฮะได้ลุ้นกว่า นะฮะก็บ้านนี้ก็ได้ลุ้นนะฮะไม่มีโป้ครับ ก็ได้เปรียบพอสมควรนะฮะลุยครับ ไอรีนล่วงไป1ชีวิตฟันหมิงไม่ติดไม่ได้อะไร โอ้โหเอสมันขยันฟันจริงๆแล้วเหลือไว้ทำไมเนี่ย1ผมมันบังคับเหลือผมลืมอะ โหอาจจะได้แค่2นะตายไป2แล้ว เด้งเทิร์นไปครับยูจีนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง บอกว่าอย่าพึ่งแม่งมาทุกอันเลย แล้วต่อไปผมจะนั่งเงียบๆแล้ว มีพลิกได้เลยนะครับถ้าอย่างเงี้ยฮะ คือดูได้เปรียบอยู่นะฮะมีโอกาสพลิกอะฮะเพราะว่าไม่ได้ออก2 skill ฮะ แล้วเดี๋ยวต้องโดน skill ฟรี1รอบนะฮะ1 ถึง 2รอบนะ โอเคฮะบล็อกได้ฮะยังไม่เหลือ1ครับ อย่าเพี้ยงเอส โอเคฮะ เล็งไว้ก่อนครับ สวนมาเหลือ1แล้ว ตายฮะเอสตายแล้วฮะ โอ้แบ็คโรสติดอัมพาตแพ้เอาเฉยเลย แพ้เฉยฮะ เรียบร้อยเลยฮะ skill ไม่เป็นใจฮะ หงายไปครับ ก็ได้แค่3เหรียญนะฮะโอ้ไม่รอเลยว่ะ ก็เดี๋ยวให้คุณแบงค์คอยจัดการแล้วกันนะฮะอีกบ้านหนึ่งนะฮะ คุณแบงค์นี่ก็ทีมโหดเลยแหละนะฮะ นี่นะครับทีมคุณแบงค์นะครับ speed สูงอยู่นะฮะโป้36นะฮะ โอเคฮะจบไปสำหรับ Guild Wars ซีซั่นนี้นะฮะก็เข้าสู่ซีซั่นจริงนะฮะในวันพรุ่งนี้นะฮะเริ่มต้นวันศุกร์นะฮะ ก็ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะฮะเราก็ทำให้เต็มที่นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกกิลด์นะครับกิลด์กำลังพัฒนากิลด์กำลังรวบรวมคนหรือกิลด์ที่พัฒนาแล้วนะฮะต้องการก้าวไปสู่จุดสูงสุดนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไม่มีอะไรไกลเกินความพยายามนะครับ ไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะต้องเอาเงินยัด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 นะสายเติมน้อยก็เกิดได้กิลด์ผมส่วนมากเติมน้อยนะเติมหนักมีไม่กี่คนเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกด subscribe ไปได้สวัสดีครับ